ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป Lucky Dog Talk ตัวนี้เลยนะว่าจะสามารถหาเงินได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับแอปนี้นะถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะลองเล่นแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้นะครับ ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นนะครับ แอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอเหมือน TikTok เลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับให้เพื่อนกดเข้ามาตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำให้ตัวขีดสีแดงๆนะครับล้อมรอบตัวหีบข้างในนี้นะครับรอก่อนแป๊บนึงนะครับ สีแดงมันก็อาจจะเต็มช้านิดนึงนะครับ ก็จะเต็มแล้วนะครับเหลือน้อยเดียวนะครับ กดตรงนี้หนึ่งที่นะครับ มันก็จะมีกล่องตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับเพื่อนๆก็ต้องมาเปิดอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆกดเปิดได้เลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้รับ เหรียญเท่าไหร่ครับ ได้มา 60 เหรียญนะครับ ก็จะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ 60 เหรียญเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นพวกชั้นหนังสือนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าชั้นหนังสือให้ทำอะไรบ้างนะครับ เพราะว่า เน็ตผมช้านะยังเข้าไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกการเช็คอินนะครับ เช็คอินให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าของฉันนะครับ กดเข้ามาตรงคำว่าไม่ใช่นะครับ20,000ตรงนี้หนึ่งที่นะครับหีบของข้างบนนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับกล่องของขวัญข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ เช็คอินวันแรกนะครับ ก็จะได้รับ 98 เหรียญนะครับ วันที่ 2 ก็จะได้รับ 168 เหรียญนะครับ วันที่ 3 ก็จะได้รับ 1,000 เหรียญนะครับ ส่วนวันสุดท้ายนะวันที่ 30 นะครับ ก็จะได้ 30,000 เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ก็จะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ ก็จะเป็นที่ 10 บาทเลยนะครับ แอปนี้นะครับ ก็กดเช็คอินตรงนี้หนึ่งที่นะครับ เพื่อนๆสามารถรับคูณ2ได้เลยนะครับ จาก 98 นะครับ ก็จะเป็นประมาณ 200 กว่าๆนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ 200 กว่าๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ประมาณ 200 ไม่ใช่นะ ประมาณ 100 กว่าๆประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเหรียญนะครับ การหาเหรียญก็จะมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นหีบสมบัตินะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูวิดีโอก่อนนะครับ ถึงจะสามารถรับตัว 250 เหรียญได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกภารกิจนะครับให้เพื่อนทำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดการแจ้งเตือนนะครับ ก็จะได้รับ 200 เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรางวัลรหัสเชิญนะครับ ให้เพื่อนกดกรอกหนึ่งทีนะครับ ให้เพื่อนใส่โค้ดกลางหน้าจอของผมไว้ด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับ 3,000 เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจเหมือนกันนะครับ แบบพวกแบบโต้ตอบประมาณนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นบัตรขูดก็มีเหมือนกันครับเพื่อนๆสามารถมาขูดได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับพวกลงเหรียญนะครับ ส่วนการถอนนะครับ ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าของฉันหนึ่งที่นะครับ กดถอนตรงนี้หนึ่งที่นะครับ แอปนี้นะครับหาเหรียญง่ายกว่าแอปตัวผมเล่นไปเมื่อวานอีกนะครับ แอปเมื่อวานนะครับใช้100,000เหรียญนะครับ แล้วก็บวกอีก600เหรียญนะครับ ถึงไม่ใช่นะครับบวกอีก600เพชรนะครับ ถึงจะสามารถถอน10 บาทได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ 50,000เหรียญนะครับ บวกอีก100เพชรนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่200 บาทนะครับ ใช้1 ล้านเหรียญนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า200 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้พวกเพชรนะครับ ไม่ต้องใช้เพชรนะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดนะครับ ของเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นที่8ไม่ใช่นะ6,600 1,600 บาทครับไม่ใช่นะถูกแล้วนะครับ 1,600 บาทครับ ใช้8 ล้านเหรียญนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก PayPal นะครับ ตัวนี้ก็จะได้8ดอลลาร์นะครับ ใช้10360,000นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่20 ดอลลาร์นะครับ ใช้3,400,000นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเติมเงินมือถือนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ กับตัว True Money Wallet นะครับ แต่ว่าถอนได้น้อยกว่าครับ ถอนขั้นต่ำนะครับ ของเติมเงินมือถือนะครับ ก็จะเป็นที่500 บาทนะครับ ใช้เหรียญ200ไม่ใช่นะครับ2,500,000นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ หรือว่าสนใจแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปนี้นะครับไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ